สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ สิ้นสุดการรอคอย นะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวเจ้าตัวหน้าไม้ยิงปลากำคอคลาสสิก งานไม้ประดู่ สวยมาก สวยจริงๆ ไม่เชื่อกล้องมา สวยมาก อ่อนช้อยสวยงามคออ่อนๆนะครับ คออ่อนๆเลยนะครับไม้ประดู่ไม่ใหญ่เถอะทะนะครับ ขาจับเต็มระบบกระหนกสวยงามปีกหกมิลยาวสี่สิบห้านะครับหรือว่าลูกค้าจะอัพเป็นห้าสิบคุยกันได้นะจ๊ะ นี่นะครับไกเซฟสแตนเลส อย่างดีนะครับไกเซฟสแตนเลสอย่างดี ตัวนี้เป็นรางสไนเปอร์นะรางสไนเปอร์คือหนานะครับเจาะไร่เบาปลายทิ้งปลายสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับตัวนี้ช่วงชักอยู่ ช่วงชัก ช่วงชักจาก อ๋อ มันใส่ง่ายอ่ะ <laughs> นึกว่ายังไม่เข้าอ่าช่วงชักระหว่างปีกถึงตัวนี้นะครับเจ็ดสิบห้าเซนนะครับช่วงชักจากปีกถึงตรงนี้นะครับแปดสิบห้าเซนนะครับ นะครับตัวนี้ ตัวนี้เราเปิด ราคาให้ลูกค้านะครับในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาจริง สามพันหนึ่งร้อย บาทวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับทำไมไม้ประดู่ถึงถูกกว่าไม้สักอ่าเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นผมจัดให้ลูกค้า สองเจ็ดเก้าศูนย์ มีทั้งแบบ ใส่ยางตึงและยางติดโรลเลอร์นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับไปต่อไป อ่าเราจะไปชมความแม่นยำ กัน นะครับโอเคไป โหเรื่องเลยอ่ะ อือหือระเบิดแน่ อ่า นี่นะครับ ขึ้น safe ให้เรียบร้อยนะครับขึ้น safe ให้เรียบร้อยตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับตัวเต็มเป็นแบบนี้เลยสวยๆมากสวยมากชอบ คนขายยังชอบอ่ะโอเคเราไปลองความแม่นยำกัน อ่า ไอ้ยินเนี่ย อ่า ลองความแม่นยำนี่คือเป็นการยิงครั้งแรกของผมกับเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับกำคอคลาสสิกไม้ประดู่นะครับโปรโมชั่น สองเจ็ดเก้าเก้า ยังสวย ความแม่นยำมา พร้อมนะครับ ผมเล็งที่ตูดขวดนะครับ มาดูครับ สุดยอดแห่งความแม่นและแรงมาก เข้าตรงกลางเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ ผมเล็งตรงนี้ครับขึ้นสูงหนึ่งนิ้วปกติตรงเป๊ะ นี่นะครับ สวยๆเลย นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้สอบถามก่อนว่ามีพันท้ายให้เลือกไหมเราให้เลือกพันท้ายได้นะครับแล้วก็เรื่องปีกเรื่องอะไรจะอัพหรือว่าไม่อัพต้องการ roller ต้องการปีกห้าสิบอะไรเรามาคุยกันนะครับตัวนี้ผมจัดให้ลูกค้าในราคาพิเศษแล้วนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะท่านจะได้รับกระบอกหนึ่งกระบอกนะครับกระบอกหนึ่งกระบอก กระบอกสายหนึ่งกระบอกลูกดอกสองลูกสองขนาดนะสองลูกสองขนาด ยางหนึ่งคู่นะครับผมยางหนึ่งคู่ทำไมต้องให้ลูกดอกไปสองขนาดบางกระบอกกินสามสิบห้าบางกระบอกเดินสี่สิบดีนะครับบางกระบอก ก็เดินสามสิบห้าบางกระบอกเดินสี่สิบอย่างที่พูดถูกต้องนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการอะไรเพิ่มเติมลูกดงลูกดอกของเรามีการบริการทั้งหมดนะครับ ครับ จากการยิงครั้งแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยิงดูอีกทีนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจให้ง่ายขึ้นของลูกค้าว่าปืนผมแม่นจริงหรือเปล่านะครับ มา ยางสิบสามมิลหนึ่งคู่นะครับทีแรกนี่ทะลุไปโดนปูนฝั่งหนูเลยมาตากล้องเยอะไปอีกมันใกล้ไป มันใกล้ไปอ่า พร้อมนะครับ กำคอคลาสสิกไม้ประดู่ กลางขวดนะครับ กลางขวดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับปืนดีปืนสวย เอฟ เอฟ กันไทยแลนด์ครับ ลูกค้าท่านใด อยากตกลงซื้อแล้วอยากให้รีวิว บอกแอดมินนะครับแอดมินมาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมบ๊ายบาย มาดูครับ โอ้โห ฉีกไปเลยนะครับ ฉีกเบอะไปเลย บุไปเลยนะครับ เข้ากลางเลยครับ ผมเล็งตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้เลย โคตรแม่นเลย มาดูกันสิ แรงของมันมาดูครับ ตัวนี้โฟมโฟมรองเท้าหนาๆเลยนะ โฟมรองเท้าหนาๆ ป๊าด ป๊าด
ไปไหนล่ะ
ไม่รอด ชนปูนเลย นี่ ไป กำคอคลาสสิกไม้ประดู่ โปรโมชั่นเหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ของดีไม่ต้องรีวิวเยอะ